สวัสดีครับสมาชิกท่องวุฒิที่ทุกท่านนะครับวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวเรื่องราวหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับซึ่งเรื่องนี้เคยเล่าถวายสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆ มหาสังฆปรินายกนะครับพระองค์ก่อนนะครับแห่งวัดราชบพิตรนะครับท่านรับสั่งว่าผู้เขียนควรจะบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้มิฉะนั้นนานไปจะลืมคนสมัยใหม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้จะได้รู้จักกันไว้บ้างนะครับท่านผู้ฟัง หลวงปู่ท่านเทศเสมอถึงอานิสงส์ของการเดินจงกรมซึ่งข้อหนึ่งมีอยู่ว่าเทพพยดาจะถือพานดอกไม้มาอนุโมทนาสาธุรวมทั้งเล่าด้วยว่าระหว่างท่านเดินจงกรมจะมีกลิ่นหอมหอมหลาย กราบเรียนถามว่าหอมอย่างไรหอมเหมือนดอกอะไร ท่านจะว่าหอมอีหยัง มันหอมบ่เหมือนดอกไม้บ้านเรา มันแมนเทพพยดาท่านมาอนุโมทนาถือพานดอกไม้มาอนุโมทนาสาธุ ใครฟังแล้วจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอย่างไรผู้เขียนไม่สนใจแต่ผู้เขียนเชื่อและศรัทธายังสนิทใจและเต็มหัวใจ ก็อย่างว่า แต่เทพพยดาจะมาอนุโมทนาให้หลวงปู่ผู้ทรงศีลวิสุทธิ์ได้กลิ่นหอมเลยแม้อย่างปุถุชนคนธรรมดาผู้เต็มไปด้วยกิเลสหนาปัญญาหยาบอย่างเราบางครั้งก็ยังได้สัมผัสกลิ่นหอมของดอกไม้ประหลาดบ่อยๆเลย ถ้าเมื่อใดจิตใจเต็มตื้นด้วยศรัทธาและความปรารถนาดีจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดถวายครูบาอาจารย์ก็มักจะมีกลิ่นหอมเกิดขึ้น ให้กับเราชื่นหัวใจบางทีสงสัยว่ากลิ่นดอกไม้อะไรหนอไม่เคยได้กลิ่นไม่ใช่มะลิไม่ใช่พุทธชาติไม่ใช่จำปีหรือจำปาจะมีเสียงตอบชัดแจ้งแจ่มแจ้งเข้าไปในหัวใจว่าดอกไม้นั้นไม่มีในโลกนี้บางทีกำลังคุยกันถึงกลิ่นหอมก็เกิดขึ้นนี้ ถ้าในเวลานั้นมีดอกไม้อะไรอยู่กลิ่นพิเศษที่เกิดขึ้นจะเป็นกลิ่นดอกไม้อีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีในณที่นั้น ให้อัศจรรย์เล่นเช่นนั้นแหละ วันหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในรถยนต์บนถนนแถวแถวจังหวัดสกลนครมีบางคนในรถที่ได้ข่าวเรื่องนิมิตดอกไม้หอมนี้อยากทราบรายละเอียดก็ถามผู้เขียนขึ้นมาขณะกำลังเล่ามาถึงว่าถ้าเรามีดอกมะลิก็จะ ไปหอมดอกจำปี ถ้ามีดอกจำปีก็จะไปหอมจำปาและถ้ามีดอกจำปาก็จะไปหอมดอกมะลิหรือดอกกุหลาบนะครับท่านผู้ฟัง ขาดคำว่าดอกกุหลาบ ทั้งรถก็หอมตลบอบอวนด้วยกลิ่นดอกกุหลาบไปหมด ได้กลิ่นกันทั้งคนในรถยนต์รวมทั้งพระคุณเจ้าพระภิกษุสามรูปที่นั่งมาในรถด้วย อย่าว่าแต่ดอกกุหลาบเลยแม้แต่ดอกไม้อื่นดอกเดียวก็ไม่มี และสองข้างทางก็เป็นทุ่งนาไม่มีต้นไม้ใหญ่อยู่เลยบ่อยครั้งเมื่อเตรียมจะไปกราบหลวงปู่ขาวพอรถเราแล่นออกจากเมืองอุดรธานีขึ้นไปวิ่งบนถนนสายอุดรเลย อันเป็นทางมุ่งไปสู่วัดถ้ำกลองเพลจะได้กลิ่นดอกไม้พิเศษหอมปรากฏขึ้นครั้งแรกๆพอได้ทราบท่านพอได้กราบท่านก็เล่าถวายเรื่องกลิ่นดอกไม้ที่ปรากฏในรถท่านบอกว่าตั้งใจดีตั้งใจมาทำบุญเทวดาเขาก็รักเขาก็ไปต้อนรับพวกหนู เป็นปกติวิสัยมากขึ้น ครั้งหลังๆเราก็ไม่เคยกราบเรียนท่านนักและบางทีกำลังเล่าเรื่องกลิ่นหอมในรถระหว่างจะมากราบหลวงปู่ ที่ในห้องหลวงปู่นั่งอยู่นั่นเองจะมีกลิ่นหอมเช่นเดียวกับที่ปรากฏในรถยนต์เกิดขึ้นอีก เป็นพยาการได้กลิ่นหอมของพวกเราแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นั่นแหละหอมอีกแล้ว หลวงปู่เจ้าคะ กำลังหอมเดี๋ยวนี้แหละ ท่านจะหัว ยิ้มอย่างสว่าง เปิดโลกทั้งโลกให้แจ่มใสเบิกบานด้วยความสุขความสงบเทพพยดาเขากำลังถือพานดอกไม้มาสาธุบูชาอยู่ท่านบอก เดี๋ยวนี้หรือเจ้าคะ ผู้เขียนกราบเรียนถาม ท่านพยักหน้าและยิ้มชี้มือมาข้างพวกเรา มือมือนี่แหละ เราอดนึกรำพึงในใจไม่ได้โอ้ อย่าว่าแต่มนุษย์จะมากราบบูชาหลวงปู่เลย แม้เทพเจ้าผู้ยังปรารถนามาคารวะบูชาท่านด้วยมืออันเป็นมงคลอันสูงสุด เป็นนาบุญอันประเสริฐยากจะหานาบุญใดมาเทียบได้ เราช่างมีบุญจริงหนอ ที่ได้มีโอกาสมากราบนมัสการได้เห็นได้เข้าใกล้ได้ฟังธรรมะจากคำสอนของท่าน ได้สัมผัสจิตอันเปี่ยมล้นด้วยความเมตตาของท่าน เรื่องของการที่จะ ท่านจะรู้ใจพวกเรานั้นอันที่จริงก็เป็นเรื่อง หญ้าป่าคอก ของครูบาอาจารย์เกือบทุกรูปผู้เขียนถูกทรมานมาเสียนักต่อนักแล้วแรกๆก็ลังเลบ้างอัศจรรย์ใจบ้างแต่ระยะหลังก็มีศรัทธาโดยแน่นแฟ้นโดยเฉพาะการรู้ใจของหลวงปู่นั้นอยู่เหนือการสงสัยใดๆของผู้เขียน ปกติพวกเราชาวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่จะไปทอดผ้าป่าวัดถ้ำกลองเพลกันเกือบทุกปีเริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา ท่านจะออกมาชักผ้าเองให้พรเองจนกระทั่งปีหลังๆมานี้จึงเห็นว่าจะเป็นภาระแก่ท่านอย่างมากเพียงแค่ให้เราได้กราบได้เห็นหน้าท่านก็น่าจะเพียงพอแล้วโดยที่ท่านมีอายุมากแล้ว เสียงของท่านจึงค่อนข้างเบาดังนั้นวันหนึ่ง เมื่อผู้เขียนพาเพื่อนคณะใหญ่หลายร้อยคนไปทำบุญ เต็มล้นกุฏิที่ท่านพำนักก็แอบนึกในใจว่าน่าเสียดายที่หลวงปู่จะ ไม่อาจให้พรให้พวกน้องๆได้ยินกันทั่วได้ทั่วได้ ท่านมีอายุมากแล้ว น่าสงสารท่าน แต่ถ้าท่านได้ยินเสียงของหลวงปู่ให้พร เขาจะชื่นใจกันสักเพียงไหนหนอวิสัยปุถุชน อดคิดละล้าละลังกลับไปกลับมาไม่ได้ จะอย่างไรก็ดีขณะนั้นเอง โดยไม่ได้ถวาย ไมโครโฟนเลยหลวงปู่ก็ยิ้มอย่างเมตตายิ้มอย่างสว่างหัวใจที่ผู้เขียนเรียกว่ายิ้มเปิดโลก ชำเลืองมองมาที่ผู้เขียนแล้วก็ตั้งต้นให้พรเสียงของท่านแจ่มใสดังกังวานไปทั่วระเบียงหน้าห้องอันกว้างใหญ่ทุกคนได้ยินชัดแม้แต่บางคนที่ต้องนั่งก้มลงมาตามขั้นบันไดก็คุยกันได้ยินกันถนัดชัดเจนดีพรของท่านครั้งนี้ยาวมากทุกคนชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันเฉพาะผู้เขียนนั้นอดน้ำตาคลอไม่ได้ บางเวลาจัดอาหารไปถวายท่าน เห็นอาหารที่ศิษย์แต่ละคนพยายามบรรจงจัดถวายวางเรียงรายอยู่ต่อหน้าท่านแล้วเราก็ท้อใจท่านจะฉันของเราได้อย่างไรโดยเฉพาะ เมื่อท่านฉันอาหารไม่ค่อยได้อย่างนี้แต่พอนึกเสียใจสงสารท่านหลวงปู่จะเหลือบตามองในตาของท่านแจ่มใสบริสุทธิ์เปี่ยมด้วยรอยยิ้มและเมตตาอย่างที่สุด แล้วท่านก็พยักหน้าให้พระผู้ปฏิบัติตักอาหารที่เป็นผู้เขียน ป้อนให้ท่านถึงแม้ผู้เขียนจะพึงได้มากราบท่านในช่วงเวลาที่ท่านมีอายุรวมได้เก้าสิบปีแล้วก็ตามทีแต่ข่าวคราวนี้ท่านผ่านชีวิตธุดงค์มาอย่างทรหดอดทนก็ยังเป็นที่กล่าวขวัญนำมายกย่องให้เป็นตัวอย่างแก่ศิษย์รุ่นหลังๆอยู่เสมอนะครับท่านผู้ฟัง หลวงปู่ออกเดินธุดงค์ทุกปีจนอายุเจ็ดสิบกว่าปีจึงยังอยู่กับที่บ้างแต่ก็ยังออกวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพรอยู่เสมอ บางเวลาที่ไปกราบท่านถ้าไม่มีหลวงปู่หลุยจันทสาโรหรือท่านพระอาจารย์จวน กุลเศรษโถนำไปเราก็ไปเอง บางครั้งท่านอาจจะเหนื่อยจะไม่ค่อยพูดซึ่งอาจเป็นเพราะต้องรับแขกศิษย์กลุ่มอื่นๆอยู่นานแต่จะอย่างไรก็ตามทีถ้าผู้เขียนกราบเรียนถามถึงถิ่นธุดงค์เก่าของท่านที่ท่านเคยสร้างบารมีและเราก็เคยทราบประวัติของหลวงปู่มาจากท่านพระอาจารย์จวนอยู่บ้างแล้วอย่างเช่นที่ถ้ำค้อที่ดงหม้อทองที่ถ้ำแก้วและที่ภูวัวเป็นต้นนะครับท่านผู้ฟัง ลักษณะของป่าเขาลำเนาไพรที่ผ่านมาคือมีทั้งเสือช้างงูใหญ่และอื่นๆท่านทรมานมาแล้วทั้งนั้น ในตาของท่านจะแจ่มใสเป็นประกายวาวถ้านอนอยู่ก็จะลุกขึ้นนั่งถ้านั่งอยู่ก็จะอาจจะลุกขึ้นทำท่าเสือหมอบ เสือย่างให้ดูหลวงปู่ไม่เพียงแค่ทำท่าเท่านั้นแต่ก็ทำเสียงด้วยเสือครางช้างร้องโครงอาจอย่างไรเป็นฟังแล้วนึก วาดภาพตามที่ท่านบอกแล้วพรางสนุกอยากตามไปลิ้มรสชีวิตธุดงค์อย่างท่านบ้าง เราพูดกันอยู่ว่าอย่างพวกเรานี้ถ้าเข้าป่าเผชิญหน้าเสือเผชิญหน้าช้างก็คงถูกมันขบกัดเหยียบตายแน่เพราะความที่ฟังแต่ว่าสัตว์เหล่านั้นถูกท่านทรมาน อ่อนสิโรราบไปและไปตามๆกันแต่อย่างเดียวนี่คือประสบการณ์ของท่านหลวงปู่ขาวท่านผู้ฟัง นี่คือประสบการณ์เรื่องเล่าเกี่ยวกับ หลวงปู่ขาวอนารโยนะครับท่านผู้ฟังที่เรานำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบเรื่องการปฏิบัติปฏิปทาของท่านและเรื่องที่น่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่ขาวอนารโยซึ่งมีเทพธิดาหรือเทวดาทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ซึ่งในคลิปนี้เรานำเสนอเกี่ยวกับความอัศจรรย์ของท่านนะครับในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ฟังจะเป็นตอนที่สามนะครับเรามาพบกันใหม่ในตอนที่สามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ